ยังบ่ฮื้อกำกำปุ๊บสื่อเอียมาปะมาปะกันเปิดเองเนาะเปิดเอาไปปะกันมาอ่ะเอามานับได้แต่ใด
โอเค ได้ครับ
นี่นี่อีกใบ
อ๋อเออยังมีอีกหน้านึง
อ่า แล้วแล้วเหลือให้พ่อผม ที่ว่าเหลืออยู่ที่ว่ามันมีอันมันมีอากาศรอบเล็กๆอ่ะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เหลืออยู่ประมาณสี่ไร่ที่ทางนิคมเอาไปนี่ประมาณแปดไร่
อ๋อ
การว่าที่แรกแต่ไปตั้งก็ตั้ง ทหารผ่านศึกเขาไปตั้งแล้วก็ไปก็แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนอยู่ครับแบ่งเป็นชิ้นเป็นส่วนว่าให้ชาวบ้านส่วนนี่ สมมติว่าผมมีได้ บุกเบิกมาสามสิบไร่เนาะก็คือสิบห้าไร่ที่นี่ก็ผมก็ ผมก็แบ่งกันแล้ว ที่นี่มันเดียวนี้ทหารเขาจะไม่ยึดครับ เพราะว่ามือ แล้วคนที่ห้าเนี่ยคนนั้นมันเปลี่ยนหัวหน้าเรื่อยๆครับ คนแรกนั้นมอบอำนาจให้หมดครับ แล้วที่ดินเนี่ยมีที่ที่มีใบสักอย่างไหน
แล้วพ่อทำกินมากี่ปีแล้วครับ
ตอนสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเอ็นยี่สิบแปดอะ กี่ปีละ
ก่อนก่อนทหารบรรศึกจะไปลงนะครับ
ก็ทหารไปชิบลง
ก็ ไม่มีที่ทำกิน
ครับ
มันมีแต่ทำกิน
แล้วพ่ออยากจะให้
ให้ให้ช่วย
ช่วยยังไงบ้างคะ
ช่วย ก็ช่วยว่าจะไปที่ใดว่า
อยากอยากอาจจะได้ให้ให้ให้พ่อกับ
ไอ้ได้คืนในยังเก่าอยู่
ผมผมนี่เป็นลูกครับเนาะ
อืมมองมามาใกล้ๆ
อยากอยากจะได้ให้พ่อนี่ก็
ตอนนี้ทางนิคม
ที่ทำกินอยู่อย่างเก่าอ่ะ